สุดยอดปรากฏการณ์เชื่อมโลกสู่ดิจิทัลไลฟ์สไตล์ Digital Your Life 2022 Presented by Siam Paragon สร้างโลกใหม่ให้คนรุ่นใหม่เชื่อมโยงถึงกัน ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นสำหรับงาน Digital Your Life Presented by Siam Paragon โดย Siam Paragon World Class Shopping Destination ร่วมมือกับบริษัท GyuCreative จำกัด บริษัทอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย ที่ไอเดียบรรเจิด ชวนคนรุ่นใหม่ สนุกกับกิจกรรมโลกเสมือนจริง เรียนรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ ตื่นตาตื่นใจไปกับ VTuber คนดัง ทั้งไทยและเอเชีย สร้างปรากฏการณ์เชื่อมโลกสู่ดิจิทัลไลฟ์สไตล์ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10-12 มิถุนายน 2565 ณ พาร์คพารากอน และ SiamCenter ที่ผ่านมา ทั้งนี้การจัดงานยังคงดำเนินภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตามที่รัฐบาลกำหนดอย่างเคร่งครัด ภายในงานตลอด 3 วันเต็ม สร้างความตื่นตาตื่นใจ และเชื่อมโลกสู่ดิจิทัลไลฟ์สไตล์อย่างแท้จริง โดยมีกิจกรรมสุดฮอตจากไอชา กับกิจกรรมเวิร์กช็อป 3D สร้างสรรค์โดยไทยดีไซเนอร์ทอย และ Meet and Greet ไปกับศิลปินไอดอล อาทิลาดไอดอล Sweet 16 รวมถึงการแสดงของศิลปินนักร้องไอดอลกว่า 30 วงค่ะ
ค่ะคุณเกอพูดถึงงานในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สำหรับงาน Digital Your Life 2022 Presented by Siam Paragon นะคะ ในครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 นะคะ ก็สำหรับงานนี้เองเราก็หวังว่าจะเป็นงานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่นะคะ ที่เรากำลังคิดว่าเราพลาดไปไม่ได้เลย เรากำลังอยู่บนโลกแห่งดิจิทัลโดยแท้จริงนะคะ ในโซนในงานในครั้งนี้เรามีกิจกรรมเยอะมาก ต้องบอกว่าตั้งแต่เรามีการจำหน่าย NFT แล้วก็นำ ประโยชน์นะคะนำรายได้ตรงนี้เนี่ยกลับเข้าไปสู่สังคมกับโครงการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกว่า 12 โครงการภายใต้ 100 Sharing นะคะ และรวมถึงเรายังมีในส่วนของ VTuber เรานำนวัตกรรมนะคะ เกี่ยวกับรถยนต์หุ่นยนต์มาจัดแสดงภายในงาน แล้วก็ยังมีศิลปินกว่า 30 กว่าวงนะคะ ก็ 200-300 กว่าชีวิตมาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ แล้วได้มีในเรื่องของ Toy Thailand Toy Design นะคะ แล้วก็ยังมี Creator ต้องบอกกิจกรรมทั้งหมดในงานในครั้งนี้เนี่ยเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไม่ว่าคุณจะชอบอะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถทำสิ่งที่คุณชอบนำมาประสานกับความเป็นดิจิทัลเพื่อมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยของเรานะคะ ให้ก้าวต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะ คุณโทบอลล่ะคะ เรื่อง NFT คะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะ เราเพิ่งทำแถลงข่าวของ One Sharing 100 อันนี้คือ Art Project Volunteer Art Project เกี่ยวกับ NFT ด้วยนะคะ หวังว่าพวกเรา สิ่งที่ดีๆเข้ามาด้วยเกี่ยวกับดิจิทัล NFT อยากให้ช่วยสังคมดีขึ้นมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ในฐานะพารากอนค่ะ เป็นเจ้าภาพและเป็นเจ้าของสถานที่ด้วยค่ะ
ค่ะก็ SiamParagon นะคะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ปีนี้ที่เราร่วมกับ GyuCreative นะคะจัดงาน Digital Your Life ขึ้นมานะคะต้องบอกว่า SiamParagon เองเนี่ยเรา อยากจะนำนะคะมอบสิ่งใหม่ๆนำเสนอกิจกรรมใหม่ๆนะคะให้กับลูกค้าของ SiamParagon เองนะในครั้งนี้เนี่ยเราก็เชื่อมโลกดิจิทัลนะคะเข้ากับโลกของ ออฟไลน์ด้วยนะคะก็ เจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะที่สนใจเรื่องดิจิทัลนะคะก็มีความยินดีอย่างมากแล้วก็อยากจะเชิญชวนมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
เซโนะสวัสดีค่ะพวกเรา Last Idol
เดี๋ยวถามเลย
แนะนำตัวทีละคนค่ะไล่ไปเลยลูก
แนะนำตัวทีละคนเลยลูกเอาเร็วๆก่อนที่จะเงียบนะลูก
แนะนำตัว สวัสดีค่ะหงหยกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาชาค่ะ
สวัสดีค่ะฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะม่านมูค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะต้นน้ำค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ เลมี่ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ สาวน้อยค่ะ
เออ
อันนี้เป็นตัวแทนสาวๆ Last Idol มาร่วมงานอะไรคะ
เราเอามาร่วมงาน
ค่ะ วันนี้มาร่วมงาน Digital Your Life 2022 ค่ะ นี่เลย
รู้สึกไงบ้างคะรู้สึกไงคะวันนี้มาเต็มโชว์เลยมาทุกศิลปินเลย
พวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมในงานนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะทำให้เราเนี่ยอาจจะแบบยังไม่ได้ค่อยขึ้นเวทีเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ซึ่งในเดือนนี้ถือเป็นงานแรกของพวกเราแล้วก็เป็นเวทีใหญ่ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณทาง GU มากๆที่เชิญพวกเรามาในงานนี้นะคะ ก็ไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็อยากมาร่วมงานอีกนะคะ
วันนี้โชว์ไปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อกี้โชว์อะไรไปบ้างคะ
เมื่อกี้โชว์อะไรไปบ้างคะ
ก็
กี่ unit กี่ unit
มีทั้งหมดเท่าไหร่6
เออ
unit ค่ะ ก็มีหลายเพลงเลยเนาะ ก็มีทั้งโชว์แรกเพลงอะไรนะ
บอกมาเลย
ชิซุเรชิซุเร
<laughs>
แล้วก็ หน้ากากน้ำตาค่ะ แล้วก็เป็น ผลไม้เหนือจินตนาการค่ะ
ผลไม้เหนือจินตนาการ
แล้วก็ Bandwagon แล้วก็รักที่แท้ทรูแล้วก็
Again
Again and Again ค่ะ
แนะนำครบทุก unit แล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
ค่ะ
งั้นฝากผล
แต่ว่ายังเหลืออีกเพลงหนึ่งคือ Last I Yoroshiku ค่ะ
โอเค
เออ
อันนี้คือผลงานใหม่หรือเปล่า
มาอันนี้เป็นซิงเกิลแรกค่ะ ซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเราเลย ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
เออ โอเค
ขอช่องทางติดตามด้วยลูก
อันนี้เป็น unit พิเศษ
ก็สำหรับช่องทางการติดตามนะคะ ก็สามารถติดตามเพจของพวกเราได้เลยนะคะ พิมพ์เข้าไปว่า Last Idol TH Official ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะติดตาม IG ส่วนตัวของพวกเราได้นะคะ ก็คือพิมพ์ชื่อของพวกเรา .lastidolth official ค่ะแต่ที่สำคัญนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยไปกดติดตาม YouTube นะคะ เพราะว่า จะมีคอนเทนต์พิเศษพิเศษมากจะมีคอนเทนต์เยอะมากมาย
ใช่
แล้วก็บอกเลยนะคะว่าจะมีความสนุกน่ารักน่ารักเต็มไปหมดแน่นอนค่ะ
โอเคไหม โอเคครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
insert ก่อนลูก insert